เดินเข้าไปทุก ก้าวไกล เพราะอะไรคำถามเหล่านี้จึงเกิดขึ้น นะคะ เดินเข้าซอย แม้แต่คนที่เคยเชียร์ประยุทธ์เคยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป่านกหวีดมาก่อนก็ยังถามว่าพิธาจะได้เป็นนายกไหมเงิน สามพัน บาทเขาจะได้ไหม กลับไปบ้านต่างจังหวัด ในหมู่บ้าน ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย ทุกคนรอคอยความหวังว่าเขาจะได้สวัสดิการจะมีอนาคตที่ดีเพราะถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลพิธาได้เป็นนายก
คุณคุณรู้สึกยังไงที่คุณได้เป็นนักข่าวโรนินครับผม
หรือ
เอ๊ะ
นะคะแต่ปรากฏว่าวันนี้
โรนินไหนช่อง ช่องเฮียนุ
ศาลรัฐธรรมนูญทำลายความหวังของพวกเขาสิ้นแล้ว
ไม่รู้ว่านักข่าวเดินไปไหนนะครับผม
ความเลวร้าย
รู้สึกว่า
มันไม่ใช่แค่สว
อ่าคุณไอติมผลิตนะครับผมมานะครับผม
ความเลวร้าย ที่ผ่านมามันต่อเนื่องมาจากคอสอช สวไม่ได้มีความชอบธรรมอะไรเลย ที่จะมาเป็นสว ดังนั้นสวที่มีอยู่ตั้งแต่
พี่โรพี่โรนินป่ะพี่ ไอ้สปปส
วันที่ ยี่สิบสองพฤษภาคม
มันอยู่ตรงสนามหลวงระวังด้วยนะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ดูไลฟ์อยู่ บอกกันต่อด้วย
ไม่สามารถเรียกได้ว่า
ออส
สภาวุฒิสมาชิกคนเหล่านี้เรียกได้แค่เพียงว่าสวะ
มันไม่กล้ามาหรอก
แต่ก็ยังชื่นชมสำหรับสว
ถ้าเกิดมาป่วนกลุ่มเราก็ต้องไงนี่นะเออถ้าเกิดป่วน
ที่ยังมีการกลับตัว ในช่วงปลายอันนี้ก็ยังชื่นชม
สสเจี๊ยบเจี๊ยบ
แต่ถ้าเป็นคนอย่างดิฉัน
สสเจี๊ยบ
คนจนๆ ให้รัฐบาลเผด็จการแบบนั้นนะคะให้พวกเผด็จการแบบนั้นแต่งตั้งฉันจะไม่เอาเกียรติและศักดิ์ศรีที่มีอันน้อยเล็กของคนจนๆไปแปดเปื้อนกับพวกเผด็จการเลย
สสเจี๊ยบก็มานะครับผม
ไปดูในไลฟ์ซับนิวมันไลฟ์อยู่
สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เราบอกว่าแค่เผด็จการ แค่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ลิฟไอติมไอติมไอติม
สิ่งเหล่านี้
อร่อยวะ
มันเจ็บปวดมันอย่างยาวนานเป็นร้อยร้อยปี หลังที่มันตั้งกลุ่มธนบุรีขึ้นมานี่แหละ พี่น้องที่รัก วันนี้เองดิฉันได้รับมอบหมายมาให้พูดถึงเรื่องปากท้องนะคะดังนั้น
นี่ครับอ่า
สิ่งหนึ่งที่คนงานคาดหวังนะคะ
คุณไอติมนะครับผม
ว่า
ไม่น่าจะได้ยินเสียง
ถ้าเราได้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย และมีนโยบาย ให้ คนงานทุกๆภาคส่วน มีสวัสดิการทั่วหน้า มีสวัสดิการสังคมทั่วหน้านะคะ เราก็จะได้ลืมตาอ้าปาก ค่าจ้างที่สูงขึ้นและสามารถ มีค่าจ้างสูงขึ้นอัตโนมัติในแต่ละปีตามค่าครองชีพอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวัง เงิน สามพัน บาทนะคะเงิน สามพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุ ที่หลายคนดีดเครื่องคิดเลขไปแล้ว จนป่านนี้มันกลายเป็นความล่องลอย เสียงของพวกเรามันไม่เคยถูกรับฟังมันกลายเป็นแค่เกมการเมือง จากใครบางคน ที่ อยู่เบื้องหลังของพวกเผด็จการเหล่านี้ พี่น้องที่รัก นะคะ ที่ผ่านมาค่าจ้างสามร้อยกว่าบาทนะคะสามร้อยบาทนะคะแถวกรุงเทพปริมณฑลน้ำมันตั้งแต่ประยุทธ์มาน้ำมันแพงค่าจ้างหาย นะคะ แก๊สแพงเงินค่าจ้างในกระเป๋าหาย
ไม่เป็นไรพี่ผมครับ
สินค้าราคาแพง ทำให้ค่าจ้างในกระเป๋าหาย ปัจจุบันไข่แพงแทนที่จะได้ค่าจ้างค่าจ้างเสือกหายไปอีก สิ่งเหล่านี้นะคะ กับ มีการตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เอาไม้เข้าไปตรงนู้นเนี่ย
บอกให้ประชาชน
ไปยืนถือไม้ตรง
อยู่กับความพอเพียง
เรียกร้องให้การพิจารณานะครับคนที่ที่แสดงออกทางการเลือกตั้งแน่นอนประชาชนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายก็เลือก
สำหรับตัวดิฉันเองเป็นคนจน
พรรคการเมืองที่แตกต่างหลากหลายออกไปแต่ความคิดเห็นแตกต่างหลากหลายที่ความคิดเห็นนั้นก็ได้แปลออกมา
จะพอเพียงบ้าอะไร แค่หนี้สินยังไม่มีปัญญาจะใช้ให้หมดได้เลย
นี่นี่นี่ โทษนะครับ ก็แปลออกมาเป็นผู้แทนราษฎรห้าร้อยคนเพราะฉะนั้นการเคารพเสียงข้างมากของสสการเคารพเสียงข้างมากของประชาชน
ถ้าเกิดคิดว่าพอเพียงเอง งบประมาณสถาบันกษัตริย์
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นหลักการที่เรายืนยันมาตลอดนะครับแล้วก็แน่นอน
สามหมื่นกว่าล้านจะต้องคืนสู่ประชาชน
ผมเชื่อว่าคนที่อาจจะไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นวันที่สิบสามหรือวันนี้เนี่ยก็คงไม่ได้จำกัดอยู่แค่เฉพาะคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็คงเป็นคนที่ อยากจะเห็นบ้านเมือง
นี่คือสิ่งที่เราต้องการ
เดินหน้าด้วยกติกาการเมืองที่เป็นปกติตามครรลองประชาธิปไตยนะครับก็อาจจะมีคนที่
งบทหาร จะต้องลดลงมา
ไม่ได้เลือกแม้กระทั่งแปดพรรค
คืนสู่พี่น้องประชาชน
ครับเลือกในขั้วสิบพรรคที่ไม่สนับสนุนพิธาแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นวันที่สิบสามและวันที่สิบเก้านี้เช่นกัน
มองยังไงกับตอนนี้ที่อาจจะมีแฮชแท็กหรือคนอาจจะมองว่าอันนี้เป็นการรัฐประหารโดยกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกสิ่งมันถูกทำลาย
ครับก็อย่างที่เราได้ยืนยันไปในสภานะครับว่าเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้าง ไม่ว่าจะเป็นวันหยุด
การตีความข้อบังคับในลักษณะที่ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นการลดชั่วโมงการทำงาน
เรามองว่าเวลาเรามาพูดถึงการตีความข้อบังคับ
ที่ถูกบรรจุ เป็นนโยบายของพรรคการเมือง
นะครับหรือว่าการดำเนินการในประชุมเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตาม
ของคนรุ่นใหม่ ที่เราคาดหวังว่าเราจะได้เห็น
ที่รัฐธรรมนูญและข้อบังคับนั้นกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะเอา
แต่วันนี้สิ้นแล้ว
ความคิดเห็นที่ตนเองมีต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกเนี่ยมาใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับผมคิดว่าพรรคก้าวไกลเราก็อภิปรายบนพื้นฐานของหลักการและเหตุผล
ดิฉันไม่ได้พูดในฐานะ คนของก้าวไกล ไม่ได้มาในนามของเพื่อไทย
ก็ก็เป็นสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยแล้วก็ได้แสดงออกทั้งผ่านการอภิปรายแล้วก็ผ่านการลงมติในสภา
ไม่ได้มาในนามของพรรคอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะดิฉันไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง
อย่างวันนี้ที่ทางคุณไอติมลงมาในพื้นที่การชุมนุมในวันนี้ค่ะเหตุผลหลักคืออะไรเราอยากมาดูบรรยากาศหรือเรามา
แต่ดิฉันพูดในฐานะ คนจนจน เราคนเข้าเสี
ที่สุดนะครับวันนี้ก็ ที่เรียกร้องให้รัฐสภานั้นเคารพเสียงประชาชนทุกคนผ่านการไปต่างๆเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาโดยเฉพาะสมาชิก
เกมแบบนี้ เกมแบบนี้
วุฒิสภาเคารพ
ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้ล่วงหน้ากันหรอก
เสียงข้างมากของสสและเลือกคุณพิธาเป็นนายกหรือแม้กระทั่งวันนี้ที่ มีการเสนอชื่อนายกนั้น
เก้าปีเต็มๆแล้ว
ถูกกำกับโดยข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็ทั้งหมดล้วนเป็นความพยายามในการคืนความปกติให้กับสังคมไทยและทำให้เรามี
พี่น้องที่รัก มันปาหีมาโดยตลอดเก้าปี
กติกาที่เป็นประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลที่เคารพ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของประชาชนทุกคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายทั้งคนที่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลและคนที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกล
ถามหน่อยว่า วุฒิสมาชิกไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มีความชอบธรรมอะไรมาโหวตนายก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคนะครับผมก็เป็นการให้ให้สัมภาษณ์ของ
รัฐธรรมนูญ
ท่านสส
มาจากประชาชนไหม
พลิตนะ
มีการทำประชามติ แต่ใครพูดเรื่องประชามติถูกจับติดคุก หลังลงประชามติ
พบกันที่
มีการรับรองอีกเลย มันเป็นรัฐธรรมนูญของใคร พี่น้องที่รัก เก้าปีที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่คนตรงนี้ตาสว่างหรือคนอื่นๆตาสว่าง
สวัสดีครับด้านหน้าครับ
สิ่งที่ชนชั้นนำไม่คิดจะปรับตัว เพื่อให้ดำรงอยู่ วันหนึ่งคนก็จะสูญพันธุ์เหมือนไดโน
โอเคเข้าไม่ถึงครับผมนะ ก็ได้แค่ดูบรรยากาศนะ
ดังนั้น
ภายนอกนะครับผมนะวันนี้คนก็เยอะมากนะครับผม
วันนี้ ดีเหมือนกัน
เยอะพอสมควรนะครับผม
ที่ ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ แก้ไขรัฐธรรมนูญ และกฎหมาย
สส
พระมหากษัตริย์ ไม่อยู่ สักการะ สร้างความปั่นป่วน และความกระด้างกระเดืองเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ
สสรังสิมันต์โรมนะครับผม
สิทธิเสรีภาพที่เกิด
ก็ มาให้กำลังใจประชาชนนะครับผม
ที่เกินความเหมาะสมเกินควร
ประชาชนก็ให้
โดยมีผลทำให้กระทบกระเทือน หรืออันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน บ่อนทำลายการปกครองระบอบ
ขออภัยนะครับผมสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม
ประชาธิปไตย
เน็ตแอดกากมากนะครับผม
อันมีพระมหากษัตริย์
เดี๋ยวสักครู่
ทรงเป็นอัน
ครับเดี๋ยวมันก็จะหลุดไปเองนะครับผม
ทรงเป็นประมุขในที่สุด ศาลรัฐธรรมนูญพูดเอง ประชาธิปไตยที่มีคำพูด มันไม่ใช่แค่ดิฉันพูดมันไม่ใช่มีแค่อยู่ในรัฐธรรมนูญ ถ้าหลายคนไปฟังคลิปแอดคาราบาว ในอดีตก็เคยเป็นแฟน แฟนเพลงเขานะ แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว แอดฟันธงว่าพิธาจะไม่ได้เป็นนายก เป็นเพราะว่าประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ลองไปฟังคลิปได้เลย เขาบอกมาแล้ว ดังนั้น ดังนั้น พี่น้องที่รัก พี่น้องที่รักทั้งหลาย เรื่องปากท้องของคนยากคนจน
ลงไปดิ
มันไม่ใช่แค่ เลือกตั้งแล้วมันจบ
วิโรจน์มาป่ะวิโรจน์อ่ะ
เพราะวันนี้
หาอยู่ไหนอ่ะ
เลือกตั้ง
ไม่รู้เดินไปไหนแล้ว เมื่อกี้ผมจะถ่ายแล้ว
แต่อำนาจของประชาชน
รอเสร็จปุ๊บอย่าไปถ่ายต่อหายไปแล้ว
ก็ยังไปอยู่ในมือใครไม่รู้ วันนี้ มันจึงต้องหันกลับมาพูดถึงข้อเรียกร้องของเราอีกครั้งหนึ่ง ข้อเรียกร้องของธรรมศาสตร์และการชุมนุม มันยังไม่จบดังนั้นเราเอาข้อเรียกร้องเหล่านี้มาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ชีวิตของผู้ใช้แรงงานคนยากคนจนลูกจ้างแพลตฟอร์มลูกจ้างขับรถขนส่งลูกจ้างสิบล้อได้มีอนาคตที่ดีต้องออกมาร่วมกันเลือกตั้งไม่ชนะวันหนึ่งเราจะต้องเดินทางสู่การปฏิวัติประชาชน ขอบคุณค่ะ
ผมไปถ่ายด้วยไอเต็มไป เนี่ยไอเต็ม ไอเต็มไงไปถ่าย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ศรีไพนนทรีจากเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนค่ะ
เนี่ย ไปดิ ไปถ่ายให้ปะ ไม่ได้ถ่ายให้ นี่ครับ
วันนี้ ยิ่งอยู่การปราศัยยิ่งเริ่มความเข้มข้นขึ้นนะคะ
และแน่นอนครับว่ายังมีบุคคลหลายคนที่ทุกคนรอคอย
ไปถ่ายให้
แต่ไม่ใช่พี่คังแน่นอนครับ
ไอเต็มไอเต็มครับไอเต็มครับ
พี่น้องครับ
ถ่ายรูปหน่อย
คนเยอะแล้วใช่ไหมครับ เราแทบจะไม่มีที่ยืนแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เพราะว่าแน่นไปแล้วใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสาม ครับ
ต้องขยายไหมครับ อ่ะ
นี่
ใครเห็นด้วยว่าต้องขยายเลนเพื่อให้เราได้นั่งอย่างปลอดภัยบ้างขอเสียงตบมือหน่อยครับ เพราะว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้รถรถเยอะแล้วแล้วก็คนเริ่มเต็มแล้วผมคิดว่า อาจจะเรียนพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอาจจะต้องช่วยเคลียร์การจราจรฝั่งขวามือนะครับฝั่งแมคโดนัลล์นะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมานะครับให้เขาได้รับทราบว่าตรงนี้มีการชุมนุมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเดินทางลำบากใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ก็หล่อน้อยก็ผมน้อย ก็หล่อน้อยก็ผมนิดนึง ไป ไปไปถ่ายสอโรมไป ไปไปถ่ายสสโรมไป เอาจะอวดเจ้ไหมเหรอ
เพราะว่าแต่ถ้าเกิดว่า ต้องเสียค่าปรับเราไปเสียค่าปรับช่วยผมด้วยนะครับ
โอเคแล้วแต่ว่านี่เราเราแจ้งพรบชุมนุมแล้วนะคะเราแจ้งการชุมนุมแล้วก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่า
ใช่ครับ
สวัสดีพี่ชาบูครับผมสวัสดี
สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้นะคะมันไม่ใช่แต่เฉพาะพวกเราลูกหลานของพี่น้องตำรวจ
คุณนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ใช่ไหมคะหรือแม้ตัวตัวตำรวจพี่ตำรวจเองเนาะซึ่งเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆเนี่ยเราเห็นว่าพรรคการเมืองที่เราเลือกมาตอนนี้
ก็มากับผู้ช่วยนะครับผม
มันไม่สามารถที่จะ
นะผู้ช่วยสส
เอ่อมาต่อรองให้กับเราได้แล้วยังมีกลไกต่างๆที่เข้ามาแทรกแซงเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะคน
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะขอเสียงปรบมือ
รุ่นเก่าไม่ยอมรับ
มือกับเจ้า
ให้กับเจ้าหน้าที่
คน
ที่ตำรวจ
ตำรวจด้วยนะค
รุ่นใหม่
ครับ
ะ
สิ่งหนึ่งที่เขากลัวว่าแปดพรรคร่วมรัฐบาลของเราจะจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยสิ่งที่เขากลัวการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วมของเราสิ่งหนึ่งที่เขาขวางคืออะไรรู้ไหมครับ
ฮะ ไม่ได้อายุไม่ถึง อายุไม่ถึงสามห้า
เพราะเขากลัวเราจะปฏิรูปตำรวจใช่ไหมครับพี่น้องครับ เขากลัวเราจะปฏิรูปกองทัพใช่ไหมครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นตำรวจเรารับรู้กันมาดีใช่ไหมครับพี่หมายว่าที่ผ่านมาเราเรียกร้องเรื่องความเป็นธรรมของในวงการแต่งตั้งโยกย้ายของข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยใช่ไหมครับ เราต้องเจอกับตั๋วช้างใช่ไหมครับ เราเรียกร้องเพื่อให้ไม่มีตั๋วช้างนั่นหมายความว่าเราก็เรียกร้องให้กับพี่น้องตำรวจชั้นผู้น้อยทุกคนด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สว ที่มาจากตำรวจเขาก็ไม่อยากให้เราได้เป็นรัฐบาลหรอกครับโผล่ให้กับพวกเขาหน่อยครับ
happy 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 มึง
แล้วก็ที่สำคัญครับพี่หมายครับคาร์ม็อบเราไปที่กองทัพบกด้วย
แต่ว่าดีใจกว่าถ่ายรูปกับผัวอีกอะ
ได้
เราไปยื่นหนังสือให้กับกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือและกองทัพสูงสุดนะครับหรือกองทัพไทยแต่สิ่งที่เขากลัวพวกเราก็คือว่าเขากลัวเราจะไปลดอำนาจกองทัพครับครับพี่น้องครับโหให้กับเขาหน่อยครับ
อ่านักข่าวก็เดินตามครับผม
สวเอ่อสวที่มาจากกองทัพใช่ไหมคะหกตำแหน่งนะคะโดยตำแหน่งเลยนะคะไม่แน่ใจว่าวันนี้เข้าประชุมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถามจริงๆเหอะสวพวกนี้เขารู้เรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าการประชุมก็ไม่ค่อยเข้า แค่ไปเซ็นชื่ออย่างเดียวแล้วก็ออก
แต่เขามีเงินเดือนนะคะ
โอ้เงินเดือนเยอะมากครับแล้ว
เงินเดือนเยอะมากนะคะได้รับเงินเดือนสองตำแหน่งนะคะทั้งตำแหน่งนายพลแล้วก็ตำแหน่งสว
แล้วเงินเดือนมาจากไหน เออ โอ้นี่กินรวบเลยนะเนี่ย
กินรวบค่ะแต่ประชาชนอย่างเรายังไงคะ
หาเช้ากินค่ำ
หาเช้ากินค่ำ
ถ่ายรูปกับข่าวสดจุดเกิดเหตุให้หน่อยดิ
ทำงานสิบปีเราก็ยังจนเหมือนเดิมแต่ใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็มาเป็นสว
เนี่ย ไม่ถ่ายแล้วอ่ะ
อยู่แค่ประมาณห้าเดือน
เอาถือดิ ถือดิ
มีรถยนต์มีบ้านเป็นหลังครับไม่ต้องผ่อนเลยครับพี่น้องครับ
ข่าวข่าวสดจุดเกิดเหตุ
บางคน
เอาละค่ะ
บางคนรวยไม่พอรวยไม่พอมีเงินปุ๊บมีเมียน้อยครับ
โอเค
ไม่พอไม่พอพี่ไหมยังไม่พอ
มีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา เอามาเป็นผู้ช่วยเอามารับตำแหน่งในสวอีกครับพี่น้อง
แต่ประชาชนอย่างเราเป็นไง
สิบปีก็ยังจน
ยังจนอยู่เหมือนเดิม
พอกู พอกูจนก็หาว่ากูไม่ขยันพอกูขยันก็หาว่ากูว่าชาติที่แล้วกรรมเยอะชาตินี้เลยเกิดมาจน
ต่อไป
แล้วพอครับ
ต่อไปเราไม่ให้วาทกรรมแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับพวกเราอีกแล้วเพราะเมื่อกี้พี่สิงห์ไพบอกเลยว่าประชาชนจะลุกขึ้นมาปฏิวัติด้วยตัวของประชาชนเองใช่ไม่ใช่พี่น้อง
พี่ไหม สงสัยต้องปฏิวัติประชาชนแล้วไหม ปฏิรูปไม่ได้ก็ปฏิวัติแม่งเลย
พี่น้องคะ สามข้อเรียกร้อง ที่เราต่อสู้กันมาตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่ข้อที่หนึ่งอะไรนะคะประยุทธ์ ข้อที่สองพวกเราต้องการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไม่ใช่ ข้อที่สามเราต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไม่ใช่ เรายังยึดหลักการสามข้อนี้และวันนี้เราก็มีสามข้อเรียกร้องที่จะ ต่อสู้กันต่อไปนั่นก็คือ
เอาลืม
นั่นก็คืออะไรจำได้ไหมคะ
โชว์เดี๋ยวดิ ข่าวสดจุดเกิดเหตุ
อ่าจำไม่ได้
โชว์โชว์ในกลุ่มนี้โชว์ในกลุ่ม
อ้าวจำได้ไหมครับ
เออ
จำได้ไหมพี่ไหม
อ่า
ตรงนี้
เอาละตอนนี้
เรา
อ้าว
เราเราสวสว ศาลรัฐธรรมนูญ กกต ใช่ไหมพี่
ออกไปให้หมดเนาะเดี๋ยวพวกเราเข้าไปทำหน้าที่แทนใช่ไหมคะพี่น้อง
นี่แหละครับพี่น้องครับคือประเทศไทยเป็นประเทศที่กฎหมายเยอะที่สุดในโลก หรือเปล่าแต่มันเยอะมากๆ
ก็วันหนึ่งนี่ตั้งแต่มีคสชนะ
ครับ
ไอ้เหี้ยกฎหมายของพวกมันนะแม่งวันเดียวสามวาระรวดผ่านนะกฎหมายประชาชนเราเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญไอ้เหี้ยปัดตกคนเป็นแสนนะที่เข้าชื่อตอนนั้นแสนกว่าคนที่ไอรอเสนอชื่อ
ถ่ายรูปหมูยังอ่ะ จะถ่ายรูปหมูยัง
นี่แหละครับมันสะท้อนได้ว่าประเทศเรามีกฎหมายออกมาเยอะแยะมากมายแล้วกฎหมายออกมาง่ายภายใต้รัฐบาลของเผด็จการครับนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วพวกนี้เป็นการสะท้อนเน้นย้ำว่าความเหลื่อมล้ำของประเทศเราวันนี้ก็สูงติดหนึ่งในต้นของของโลกเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับ
แล้วก็ถ่ายรูปหมูชวนโรมโรมมายืนตรงกลางด้วย
อยู่อันดับต้นๆแล้วบอกว่าเศรษฐกิจดีที่ผ่านมา เอาตรงนะพูดกันตรงๆเลยนะครับตั้งแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาพวกเราจนเอาจนเอาจนซ้ำจนซากจนซ้ำจนซากจนความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยติดหนึ่งในสิบของโลกครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่คนที่รวยรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นคือกลุ่มทุนผูกขาดที่สนับสนุนรัฐบาลประยุทธ์ครับ
เดี๋ยว
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาฟังผู้ปราศัยต่อไปนะคะเขาเป็นคนรุ่นใหม่นะคะแล้วมาจากการต่อสู้มายาวนานตั้งแต่ปีหกสามนะคะขอเชิญพบกับน้องโบมนะคะจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ
ร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ
ไหนชักว่าว ไอ้ไปไปไหน
ขอเสียงพี่น้องประชาชนผู้รักในประชาธิปไตยทุกท่านหน่อยครับผม
อยู่ที่เธออะ อยู่ที่เดิมไม่ใช่เหรอ
วันนี้ ผมไม่ได้ขึ้นมาพูดแค่ในฐานะนักเคลื่อนไหว แต่ผมขึ้นมาพูดในฐานะที่เป็นนักเรียนของคณะรัฐศาสตร์ ซึ่งในวันนี้ ก็มีพี่ๆของผมหลายคน ได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภา แต่ไม่รู้ไปทำงานอีท่าไหนกลายไปเป็นเครื่องมือรับใช้เผด็จการเสียหมดเลยครับพี่น้อง วันนี้ผมมีประเด็นสำคัญที่จะต้องมาพูดสองประการด้วยกัน แต่ก่อนที่จะเข้าถึงประเด็นแรก ผมอยากที่จะขอพูดถึงการประชุมรัฐสภาในวันนี้เสียเล็กน้อย
ไม่กลับอีกเหรอ
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ณที่แห่งนี้ก็คงจะรู้สึกไม่ต่างกับผมเท่าไหร่ว่า
ไปไหนอีกอ่ะ
วันนี้
โอ้โห
สภาฝ่ายเสียงข้างน้อยพยายามพูดอภิปรายขัดขวางการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
ไหนสบายดี ไป โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมุก
พูดไปพูดมาก็อ้างยติอย่างนั้นอ้างยติอย่างนี้
ลงไลฟ์สักครู่นะครับผม นะครับก็เดี๋ยวต่อไปก็
อ้างไปอ้างมา วกไปวนมาหาตรรกะไม่ได้
อ่าจะเป็น ลงรูปและ นะลงรูปอย่างเดียวแล้วนะครับผม
พยายามดึงเวลาให้มันยืดยาวออกไป
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผมนะครับผมเฮียณุคนไม่กลัวเมียนะครับผมแล้วก็
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ผมก็รู้ ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นแค่เครื่องมือของพวกท่าน
เอ่อ โรนินฝั่งทนไม่เอาเผด็จการนะครับผม
พวกท่านนะกลัว
นะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
กลัวว่าถ้าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยได้ขึ้นมีอำนาจแล้วถึงที่สุดพวกท่านทุกคน ต้องกลับบ้านตกกระป๋องกลับบ้านกันไปหมดทั้งสภาครับพี่น้อง